จากขนส่งนะฮะ ขนส่งบางมดใช่ไหมฮะ จะขึ้นทางด่วนกลับสมุทรปราการ จะขึ้นทางด่วนกลับสมุทรปราการก็ต้องขึ้นทางด่วนที่ ดาวนองนะครับ ดาวคะนอง แป๊บหนึ่งนะครับ ตำรวจเขาอยู่ตามช่องจราช่องเก็บเงิน ทางด่วนไม่รู้ตำรวจยังไง ทางด่านยังไงแล้ว นะครับ เออ มันจับในช่องจราจรเลยเนาะ ช่องเก็บเงินเลย เออเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตรงนี้มีปั๊มนะจอดเข้าห้องน้ำสักหน่อยดิ เข้าห้องน้ำนิดนึงนะครับ ห้องน้ำนิดนึงเพราะว่าทางด่วนเขาจะต้องมีห้องน้ำไว้บริการพี่น้องประชาชนนะเนาะ หมุนทางด่วนหมุนทางด่วน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เออ โควิดก็โควิดนะนะ โควิดก็โควิด นะ ไปดูห้องน้ำ บนอาคารเขาหน่อยเนี่ย นะครับโอ้แบตเตอรี่เหลือน้อย แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้แบตเตอรี่จะพอหรือเปล่านะ นะครับ ตากล้องก็ไม่ได้เอามา อันนี้เป็นช่องเก็บเงินนะครับ เป็นช่องเก็บเงินของทางด่วน เป็นตั้งโต๊ะปรับ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ อันนี้อันนี้ เปรียบเทียบปรับเลยไหมน้อง
ไม่ครับไม่ครับเขียนใบสั่งให้น้องเขาครับ
เขียนใบสั่งเนาะ
ครับ
โอเค
เพราะเป็นการตั้งจุดตรวจครับผม
อ๋อ
หน้าด่านอยู่โน่นนะ
จริงๆอ๋อสวัสดีครับนายดาบ
ว่าไงครับพี่
อ๋อมาดู
โอ้สวัสดีครับท่าน
สวัสดีโอ้ยอย่าไปเรียกท่านคนหัวลุกอย่าไปเรียกท่านผมไม่ใช่ท่าน <laughs> นะครับ
มอไซค์ขึ้นทางด่วนไม่ได้นะคะมอไซค์ออกตรงด่านช่างเลยนะคะ
ครับ เป็น จุดกวดขันวินัยจราจรบนทางด่วนนะครับพันตำรวจโท เอ่อผู้ควบคุมพันตำรวจโท
มอไซค์ที่อยู่หน้าเลนห้าออกด่านช่างเลยครับมอไซค์ขึ้นทางด่วนไม่ได้นะครับ ตัดเลนซ้ายเลยครับแล้วออกด่านช่างนะครับ
เดี๋ยวนะครับพันตำรวจโทอยู่ไหม สอบถามกันนิดนึง นะครับ ไฟแบตเตอรี่มีป่ะไม่รู้ สวัสดีครับ เออ มอไซค์ขึ้นทางด่วนเหรอ
ขึ้นทางขึ้นทางด่วน
เออ เดี๋ยวถามน้องนิดนึง
ถาม
น้องครับหลงทางหรือว่าไงครับอ๋อ หลงทางใช่ไหม
I go uh, it's this uh, floating market.
โอเคเขาหลงเขาหลงทางเนาะ ก็ดูตาม Google Map ใช่ไหม
อืม
เออแล้วมันพาขึ้นทางด่วน รถนี้เขาโนขึ้นมอเตอร์เวย์
So this is not motorway?
เย่
I, I don't know. The traffic showing, I just come this way.
Yes.
ไปไหนครับไปไหน
ฮะ
เขาไปไหน
เขาจะ โอเคไอ้โนมันต้องพูด กูก็พูดเออกูพูดไม่เป็น
พี่ไปไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวอย่างนี้
ไหนมาครับ
ผู้กองเดี๋ยว
ครับผม
เอออันนี้ของสนไหนผู้กอง
ทางด่วนครับทางด่วน
ทางด่วน
ครับมีนโยบายให้จะตรวจปัญหาวินัยจราจร
เหรอเราเราเราต้องเอาตามช่องจราจรเหรอ
ไหนนะ
ต้องเอาตามช่องเก็บเงินอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าตอนตอนแนวทีนี้เราต้องดูครับกวดขันวินัยจราจรดูว่ารถเอ่อกรณีต้องสงสัย
ครับครับ
ว่าเขาแจ้งว่ารถรถเฉี่ยวชนแล้วหลบหนีมาหรือว่าชนคนตายมาเงี้ย
อืม
เราต้องมาดูนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างหน้าด่านรถเยอะ นายบอกให้มาดูการจราจรให้จัดการจราจรไปด้วย
อ่าก็คืออำนวยความสะดวก
อำนวยความสะดวกไปด้วย
อ่าแล้วทีนี้
ครับ
อ่าผมถามผมถามผู้กองอย่างนี้
ครับผม
อ่าเพราะว่ามีประชาชนโทรหาผมเขาบอกว่า
ครับ
เออ ที่ป้ายที่ชื่อนะผู้ควบคุมมันเป็นพันตำรวจโท
ใช่ฮะเป็นรองผู้กำกับควบคุมหมวดครับ
ไม่ใช่ควบคุมหมดแล้วท่านอยู่ไหมที่อยู่
อยู่อยู่ที่สนเขาบอกไปรับขบวนเสด็จ
ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวอย่างนี้ผู้กองพวกผมนี่เน้นเน้นว่าให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามระเบียบ พอพอทีนี้ป้ายชื่อมันไม่ตรงกับที่คนคุมอยู่ตอนนี้คือผู้กอง
คือเขาคุมอยู่ใช่ครับแต่ครับ
ปรีชา ใช่ไหมแล้วทีนี้ท่านคุมท่านคุมถ้าคุมตามระเบียบที่เขาเขียนมันต้องคุมท่านต้องอยู่ที่นี่ แล้วผู้กองเอาชื่อใส่ซะมันก็จบชาวบ้านก็ได้ไม่โทรหา
ใช่ เขาเขาอยู่นะครับนะเขาเอาเขาเอานายควบคุมไป
ใครนะ
แต่ว่ารองผู้กำกับเขาก็ควบคุมควบคุม
ไม่ใช่รองผู้กำกับแต่ทีนี้ทำไมรองผู้กำกับไม่มาอยู่ที่นี่อ่ะ
เพราะเขารับรับบทเสด็จเพิ่งไปเมื่อกี้นี้
ไม่ไม่ไม่ใช่ดิอ่ะอย่างนี้ถ้าถ้าถ้ารองไม่อยู่หรือถ้าคนควบคุมไม่อยู่ท่านก็ต้องเลิกดิ
อ่า แต่รับบทเสด็จ เอา เหรอ เลิกได้ยังไงอ่ะ
คือคนที่จะคุมที่จะสั่งการเนี่ยมันต้องอยู่
เพราะมันมีตามเวลาอยู่นะครับนะครับถ้าควบคุมอยู่นะครับตามเวลานะครับ
อืมอืม
อันนี้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีมันหมุนเวียนกันมาป้ายก็ต้องนั่นน่ะเดี๋ยวต้องทำใหม่เดี๋ยวเราจะทำใหม่ให้นะครับ
อ่า ไม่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 เอาว่าเอาว่าตอนนี้ผู้กองเอาว่าตอนนี้คือคือชาวบ้านเขาโทรหาผมตะกี้เนี่ยผมก็เลยขึ้นทางด่วนมา
ต้อง อ่าอ่า อืมอืม
เออเขาบอกว่าป้ายป้ายมันไม่ถูกต้องอ่ะ
นี่ เราทำถูกต้องนะครับไปคุณไปโทรที่สนได้เลยโทรถามรองได้เลย
ไม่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 
นะ
ใหญ่เดี๋ยวผู้กองถ้าผู้กองรู้จักแล้วก็เคยดูไลฟ์ผมอ่ะ
มันเป็นกฎวินัยจราจร อืม
ผมว่าตำรวจเคยดูของผมทั่วประเทศเพราะฉะนั้นผมเน้นว่า
อืม อ่า
อ่าอย่างนี้
ได้
เราตรวจสอบช่วยกัน
อ่าได้ได้
เราไม่อยากคือผมเนี่ยก็เป็นผู้สื่อข่าวตำรวจผมไม่เคยอยากไม่อยากเห็นตำรวจถูกด่า
อ่า ได้
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าคนคุมเนี่ยมันต้องตรงตามป้ายแต่ถ้ามันไม่ตรงปุ๊บก็ต้องหยุด
อืม เพราะหนึ่งผมแจ้งไปแล้วนะครับที่เข้าศูนย์ใหญ่เลยที่บกจร
อ่าอ่า ครับ
ผมจะแจ้งทุกครั้งเข้าเข้าศูนย์ใหญ่เลย
อืมอืม
นะครับว่ามีการตั้งถูกต้องมีนโยบายตั้งถูกต้อง
อ่าอ่า
นะครับไม่ใช่ด่านเถื่อนอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้กล่าวหาว่าด่านเถื่อนแต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันต้องถูกต้องตามระเบียบคือผู้ควบคุมและชื่อผู้บังคับการอะไรคือในกรุงเทพอาจจะอย่างเงี้ยนะครับ ผมเนี่ยพยายามจะเข้าใจ
อ่าอันนี้เดี๋ยวผมไปติดต่อนายทีให้ทำแผ่นป้ายใหม่มานะครับเพราะเราต้องควบคุมหลักกัน
เออถ้าใครอยู่ เออ
คือว่าเอาบุคคลนั้นควบคุมหลัก
โอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอาคนควบคุมหลักก็ใส่ท่านสุวัฒน์เลยดิมันจะนั่นนั่นคือคนควบคุมหลักเลย
อ่า ไม่มัน อันนั้นไม่ใช่มันเป็นที่สถานีดินะสถานีสถานี
ก็ใช่ที่เราจะถ้าอยู่สถานีก็คือไม่ได้ควบคุมตรงนี้
อืม อืม
คือควบคุมเนี่ยมันต้องควบคุมอยู่ตรงนี้
อืม
ปัญหาคือตรงเนี้ย
คือเขาควบคุมแต่ว่าไปรับบทเจ็บ
ถ้าถ้าถ้าไปรับนะถ้านายไปรับก็ต้อง คือก็ต้องไม่ไม่ไม่ทำต่อเลย
เขาไม่ติดต่อทางวอได้นะครับนะที่สนอย่างเงี้ยไปรับขบวนเสด็จเดี๋ยวฟ้าชายท่านพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนะตรงนี้ตรงนี้แดดที่เอง
ก็นั่นแหละถ้า
เขาวนมาได้มีปัญหาอะไรวนมาได้เลย
ไม่ใช่ไม่
เออเอางี้เอางี้
คือคือก็อย่าบอกงั้นเนี่ย
มามาคุยกันกัน
เออคือเดี๋ยวพูดอย่างนั้นเพราะว่า
มาคุยกันได้ ได้ได้
อย่าบอกว่าเอ้ยถ้าติดต่อมันก็ติดต่อได้เพราะท่านมีวิทยุสื่อสารใช่ไหม
อืม ได้ติดต่อได้เลยติดต่อได้แป๊บเดียวเลย
ไม่คือ
นายจะให้มาเงี้ย
เอาถ้าสมมติว่าผมต้องการเจออย่างตอนเนี้ย
เออ อ่าได้ได้ไปที่สนได้เลย
ทำไงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมท่านก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะผู้กอง
อืม
คือผมอยากจะเจอผู้ควบคุมที่อยู่ตรงนี้ถ้าท่านบอกให้ผมไปสอนอมันก็ไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่คุมอยู่ตรงนี้เนี่ย
เป็น ผมเป็นรองนั่นอยู่นะครับ
เป็นรองท่านก็ใส่ผู้กองต้องใส่ชื่อ
เออ เออ เอางั้นได้เดี๋ยวไปทำบอกให้แนะนำให้ใหม่ทำป้ายใหม่
เออ ครับ
เออทำป้ายใหม่ได้ปัญหาเขาได้ไปไหนต่อเนี่ย
วันนี้ครับ
เขาไปไหนต่อเนี่ย
ขึ้นมาดูผู้กองเฉยๆนี่แหละ
ได้มีมีรับใช้บอกแล้วกันนะ
ไม่
เราพวกคุณมีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ผมไม่คือผมน่ะคือผมอยากเห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติที่มันถูกต้อง
อืม ได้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 
เพราะฉะนั้นคนโทรหาผม
เดี๋ยวเราจะไปทำเพิ่มเพิ่มเติมป้ายอย่างหนึ่ง
นะถ้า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 เอาให้ถูกก็ต้องผู้กองก็ต้องไอ้นี่เนาะ
อ่า ได้ได้ ได้ได้ได้โอเค
เออ ก็เป็นร้อยตำรวจเอกนะฮะ อืมเป็นร้อยตำรวจเอกเพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องหยุดนะครับเพราะว่า มันมันคนคุมไม่อยู่แล้วอ่ะนะ คนคุมไม่อยู่แล้ว ก็ว่ากันไปนะครับเรา ไม่ไม่ไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ทำผิดนะครับ ประเด็นคือแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวเราจะทำป้ายใหม่ไม่ต้องกลัวนะ
ครับผมต้อง
ทำป้ายใหม่ให้ถูกต้องไปนะ
เออต้องมีที่
ไปมาหน่อยหน่อยทางนั้นอ่าเป็นไร
เสียบขอบคุณมากมาก
เรามีอะไรคุยกันได้
เออ ก็นี่แหละก็ขึ้นมาคุยด้วยไม่ได้ว่าจับผิด
ได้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  ได้ได้ได้
แต่เมื่อชาวบ้านเขาโทรหา
ได้ร้องเรียนมาใช่ไหม
ครับพอดีผมเขารู้ว่าผมมาขนส่งไง
อืมได้ได้ได้
เขาก็เลยโทรมาคนที่เขาขึ้นทางด่วนมาครับบอกว่ายืนทุกช่อง
อ่าอ่าใช่เพราะนายยังไม่นโยบายให้กับจราจรหน้าด่าน
เออ คือ จะบอกว่ามันเป็นจุดสกัดทีนี้ผู้กองก็ตอบไม่ได้ว่าสกัดรถอะไรใช่ไหมสกัดรถที่คือถ้าสกัดมันต้องสกัดเมื่อมีเหตุ
ไม่ได้จุดสกัดมันจุดอำนวยคือไอ้จุดไม่ใช่จุดสกัดกวดขันวินัยจราจร
กวดขัน เออ
นะเราจะมีป้ายเตือนอยู่ด้านหน้าเนี่ยอย่างนี้
เออ
แล้วก็มีป้ายนี่แล้วก็มีเตือนด้านหลังถ้าเกิดมีรถต้องสงสัยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมโอเคฝากผู้กองด้วยครับผมสวัสดีครับ
ได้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 มีอะไร มีอะไรรับใช้บอกนะ
โอเคโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ครับผม
กระบอกเสียงให้ประชาชนเออ
ก็ นี่แหละก็ ถามถามกันเนาะ
อ่าใช่เยี่ยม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 ได้
ผมและผู้กองชาครับก็ลาพี่น้องเท่านี้แล้วกัน
ครับ ได้ครับ ได้ผม
ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับผมโชคดีครับเจ้านายโชคดีครับมีอะไรใช้บอก
ครับผม ครับครับ